สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอาชิตากับคุณย่านะคะ เราก็จะทำดองมะกอกกันนะคะ นี่ก็คือ <laughs> มะกอกของเรานะคะ โอ้ น้ำหยด <laughs> นี่ก็คือมะกอกที่เราจะทำการดองนะคะ ก่อนจะทำเราก็ต้องสวมถุงมือก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาชิตาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามกันด้วยนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ บอกว่าอาชิตาเธออยู่เมืองมะกอก เธอจะต้องทำดองมะกอกแน่ๆเลย เธอลองทำคลิปดองมะกอกหน่อยสินะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ไปเก็บมะกอกมาจากสวนของน้องสาวนะคะ แล้วก็ได้มาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็แบ่งมาทำทีละนิดทีละนิดนะคะ ก็จะต้องนะคะผ่ากรีดนะคะ เรียกว่ากรีดให้เป็น สามแฉกนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำฝาดๆมันออกนะคะ เราก็นี่นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งวันนะคะ วันนี้เพราะว่า มะกอกเยอะมากนะคะ อากาปีโปสกีล่า ไตเลียส
30.
เรียนดาคือ 30 กิโลนะคะ
Το άλλο μαχαιράκι που έχει έτσι, έτσι, έτσι.
ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ใต้ถุนบ้านนะคะ มันก็จะรกๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน คลังมหาสมบัตินะคะ ของพ่อเฒ่าไม่เฒ่า <laughs> คลังมหาสมบัติเพิ่นค่ะ มันก็เลยเบิ่งรกรกรกนะคะ อันนี้ก็อยู่ไผอยู่มันได้มักหกก็อยู่หกเด้อ มักสะอาดก็อยู่สะอาด อยู่ไผอยู่มัน บ่เกี่ยวกัน แต่ว่ามองนี้มันจะมีเตาผิงนะคะ ดูเตาผิงของเรา นี่นะคะ เป็นท่อเหล็กนะคะ เตาผิงอันนี้ ความร้อนกระจาย 360 องศานะคะ อุ่นทั้งห้อง วันนี้นะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ การทำคลิปเนี่ย การอัดวิดีโอคลิปเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆสำหรับอชิตาเลยนะคะ เพราะว่า ปกติเนี่ยบรรยากาศภายในห้องนะคะ <laughs> ระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะ ก็จะ สนทนากันเสียงดัง โวกเวกทะเลาะกันคุยสามคำด่ากันสามคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พออชิตาถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนจะเงียบกริบไม่พูดอะไรเลยนะคะ จะมีแต่อชิตาพูดอยู่คนเดียวนะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันดีมากๆเลย <laughs> เพราะปกตินะคะ ถ้าไม่ได้อัดคลิปนะคะ อชิตาจะนั่งเงียบอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าฟังเขาไม่รู้เรื่อง เขาจะด่ากัน เขาจะโน่นนี่นั่นนะคะ เขาสามคนนะคะ ก็จะพูดพูดพูดกัน อชิตาก็เงียบ <laughs> แต่พอมาถึงเวลาอัดคลิป อุ้ย อชิตาพูดคนเดียว มันเป็นเวลาของอชิตาจริงๆ <laughs> ดีดี พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก ต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลา 10 วันนะคะ และนี่มันก็เล่นกันตั้งแต่ ตีสามตีสี่นะคะ ไม่มีเวลาให้หายใจเลยตกตลอดเลยค่ะ แอบดูคุณปู่ข้างหลังทำงานนะคะ ว่าแกทำงานอะไร <laughs> มันคือเชือกนะคะ เชือกฟอก แกก็จะเหมือนกับ นั่นแหละ <laughs> ก็ได้เชือกมาเป็นใจๆนะคะ แล้วมันก็แบบยุ่งเหยิงมากเลย แกก็เอาไปใส่ในเก้าอี้นะคะ แล้วแกก็เอามาแบบม้วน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 ให้เป็นก้อนๆนะคะ เพื่อที่จะมาให้ คุณย่าเอาไปถักนะคะ ถักอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เป็นงานของแกนะคะ เดี๋ยว คุณย่าก็ถามว่าเนี่ยแอบถ่ายวิดีโอปู่อยู่เหรอบอกใช่แกหัวเราะชอบใจ <laughs> เดี๋ยวเราจะแอบไปดูใกล้ๆนะคะว่าคุณปู่ทำอะไร <laughs> คุณปู่แกทำยังไงนะคะ มาแอบดู ยาซุปเปอร์ปู ไม่ได้ยิน แกไม่ได้ยิน หูตึง
Αργαντό.
แน่ ดูนะ ดูนะ ที่แกม้วนนะนี่ เห็นไหม ม้วนแบบนี้
Αργαντό.
แล้วก็ไปให้คุณภรรยาถักนะคะ สีแดงเธอจะไปถักอะไรเนาะ แกะไปทีละหน่อย แกะไป เดี๋ยวก็เสร็จเอง <laughs> เนี่ยเหลือหน่อยนึงแหละ ส่วนคุณย่าของเราก็ <laughs> ผ่าเม็ดมะกอกไปนะคะ ดูนะคะนี่เห็นไหมเห็นไหม นั่น โชว์ค่ะผ่าโชว์ค่ะ ด้วยความที่คล่องเลยนะคะ จริงๆคือเอาถุงมือให้แกใส่แล้วนะ พอใส่ไปเสร็จแกก็ถอดออก แกบอกไม่ถนัด เนี่ยแกถนัดแบบนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ มะกอกที่เราผ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเอามาล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็แช่ไว้นะคะ 15 วัน คือแช่ไว้ 1 คืน แล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ ตื่นเช้ามาก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็แช่ไว้ใหม่นะคะ ตื่นเช้ามาก็เททิ้งนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมด 15 วันนะคะพอครบ 15 วันแล้วเราก็จะเอาไปทำการดองต่อนะคะ แต่ตอนนี้กี่วันแล้วก็ไม่รู้นะคะ <laughs> รู้แต่ว่าคุณย่านะคะก็จะมาเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ แบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวขั้นตอนทำขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวก็จะมา แชร์ให้ดูอีกนะคะ <laughs> ปิดฝาแล้วก็ต้องเอาก้อนหินวางทับด้วยนะคะ นั่น <laughs> เอากระชอนทับอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นวิถีของคนโบราณโบราณที่นี่นะคะ วันนี้นะคะ คุณสามีมาช่วยเปลี่ยนน้ำแทนคุณย่านะคะ แกก็จะเรียกนะคะ แอนแอนมาเร็วมาเร็ว ฉันจะเปลี่ยนน้ำแล้ว เธอมาถ่ายคลิปเร็วนะคะ <laughs> ไม่เห็นตัวนะคะ ให้เห็นมือได้นะคะ <laughs> กลัวได้ออกกล้องนะคะ พอหลังจากครบ 15 วันแล้วนะคะ ที่เปลี่ยนน้ำครบ 15 วันนะคะ คุณย่าแกก็จะมาเอาเกลือมาคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ ปิดฝานะคะ แล้วก็พักไว้อีก1คืนนะคะ มะกอกของเรานะคะ เพื่อนๆก็ได้ทำการดองแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหลังจากที่ คุณย่านะคะ เอาเกลือโรยใช่ไหมคะ จากเมื่อวานนะคะที่เอาเกลือโรยแล้วก็ เอาเกลือโรยแล้วก็พักไว้หนึ่งวันนะคะ เสร็จแล้วแกก็มาบรรจุใส่ขวดโหลแบบนี้นะคะ แต่พอดีว่าช่วงที่แกบรรจุขวดโหลนะคะ อาชิตาก็เข้าไปในเมืองนะคะ เข้าไปโรงงานมะกอก แกก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกก็ยกขึ้นมานะคะ ให้คุณสามียกขึ้นมาให้อาชิตาเอามาเก็บนะคะ อันนี้นะคะก็คือมะกอกที่ดองเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะกินได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ มันก็จะกินได้เลย อร่อยเลยนะคะ กินกับสลัดก็ได้ กินเปล่าๆก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ถึง2ปีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เรามีอยู่ 2 4 6 6 6 โหลตรงนี้นะคะ โหลละ5กิโลนะคะ ก็คือ 30 กิโลนะคะ แต่ว่า 30 กิโลนี้ก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่มีนะคะ ก็ยังมีที่ข้างล่าง ชั้นล่างอีกนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่โหลตรงนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ยกขึ้นมาเก็บไว้ข้างบนนี้ก็คือบางส่วนนะคะ ในแต่ละปีละปีนะคะ เราก็จะทำดองมะกอกกันประมาณนี้นะคะ ก็เอาไว้กินแล้วก็เอาไว้แจกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับการดองมะกอกแบบกรีกนะคะ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ก็แค่1กรีดมะกอกนะคะ ผ่ามะกอกเป็น3กรีดนะคะ ลูกหนึ่งก็คือเอากรีดไป3ครั้ง 3แฉกนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แช่น้ำไว้1คืน ตื่นเช้ามาก็เทออก แช่ไว้ใหม่ ตื่นเช้ามาก็เทออก ทำแบบนี้ 15 ครั้ง 15 คืนนะคะ เสร็จแล้วพอวันที่ 16 ก็เอาเกลือโรยนะคะ เกลือก็ไม่ได้ใส่มาก เดี๋ยวมันจะเค็มมากนะคะ ถ้าใส่เกลือพอดีพอดีมันก็จะออกมันๆ เค็มๆมันๆนะคะ ก็โรยเกลือหมักเกลือไว้1คืนนะคะ เสร็จแล้วก็ ล้างน้ำเกลือออก ล้างน้ำเกลือออกนะคะ เพราะว่าเนื้อเกลือเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในเนื้อมะกอกแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอาน้ำเกลือไว้อีก ก็คือล้างน้ำเกลือออก มันก็ไม่ได้ออกหมด ไอ้ที่อยู่ในเนื้อมันก็คืออยู่ในเนื้ออยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำมันมะกอกใส่ลงไป แล้วก็จบนะคะ แค่นี้เองนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันนานตรงที่จะต้องแช่เอาน้ำความขม ความฝาดของมะกอกออกไปนะคะ ถ้าเดี๋ยวเกิดว่ามันยังมีความขม ความฝาดของมะกอกมันก็จะไม่อร่อยนะคะ แต่ถ้าบางคนที่ชอบให้มีรสขมรสฝาดของมะกอกอยู่ก็อาจจะไม่ต้อง แช่จนถึง 15 คืนก็ได้นะคะ อาจจะแบบว่า 10 คืนอะไรเงี้ย ก็ชิมดูก่อน ชิมความฝาดความขมของมะกอกก่อนนะคะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ แต่อันนี้ของเรา ไม่ขมนะคะ ไม่ชอบความขมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยเสียงโทรศัพท์ใครรับทีเธอ <laughs> ก็ต้องขอจบคลิปการดองมะกอกกับ ของสะใภ้กรีกแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Yes.